จริงๆแล้วเป็นคนที่กลัวมากเลยคำว่าผ่าตัดนะกลัวบางทีกลัวถ้าหมอแบบไม่เชี่ยวชาญพอใช่เปล่า โอ้เผลอๆแบบเผลอเผลอแบบไปลักษณะไปถูกเส้นบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเดินได้อันนี้คือหนักเลยครับผมเนี่ยครับก็คือเมื่อก่อนก็ชอบวิ่งมาราธอนนะครับผมก็หลังจากนั้นก็คือจะชอบตีกอล์ฟตอนแรกอาการปวดหลังน่าจะเกิดจากการไอ้สวิงแรงอะครับผมก็คือย้อนไป10ปีที่แล้วก็เจ็บแต่มันเจ็บไม่เยอะก็พอมาช่วงนี้ ก็รู้สึกว่า ไอ้เจ็บหนักอะครับผมผมยกถังน้ำประมาณ5ลิตรเหมือนยกแล้วก็เหมือนเอาสาดพื้นอะครับผมพอดีจะล้างพื้นหน้าบ้านครับผม ถังแรกไม่เป็นไรพอถังที่2ปุ๊บกึกแค่ครึ่งถังเอง ทีนี้มันเหมือนกับ ปวดตรงด้านหลังก่อนอะครับผมแล้วก็เข่าย่อแบบไม่ไหวเลยทีนี้ครับ ก็คือปวดตรงหลังอะครับผมเหมือนลักษณะแบบจะเดินเดินก็กะโผลกกะเผลกเลยทีนี้อะครับ แต่ยังไม่ถึงขานะตอนแรกอะครับปวดหลังก่อน วันที่2วันที่3อะครับถึงเริ่มร้าวมาที่ขาอะครับผม ปวดก็คือเหมือนกับว่าปวดจี๊ดข้างในอะครับผมแล้วก็มีอาการชาด้วยครับ เจ็บสุดๆอะครับผมเหมือนอะไรมาบีบรัดเลยบีบแล้วก็เหมือนมีทิ่มมาด้วยอะครับผมของแข็งมาบีบรัดเลยนะครับไม่ใช่มาเชือกนะเชือกยังว่าไม่เท่าไรใช่เปล่าครับผม เหมือนของแข็งๆมาบีบรัดเลยเจ็บ มันเจ็บเข้าเรียกว่าเข้ากระดูกอะครับผมประมาณเนี้ยผมไปซื้อยาแก้ปวด มาทานเอง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ทีนี้ทานไปก็มันอาการก็ยังไม่ดีขึ้นใช่เปล่า ก็ตัดสินใจไปนวด แผนโบราณนะครับนวดแก้อาการตอนนวดก็รู้สึกผ่อนคลายอะครับผมเนี่ยครับแต่หลังจากนวดก็อาการปกติเหมือนเดิม ก็เจ็บเหมือนเดิมจริงๆแล้วเป็นคนที่กลัวมากเลยคำว่าผ่าตัดนะเข้าใจว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์มีดอะไรผ่ามีแผลเยอะแยะใช่ไหมครับผมแล้วทีนี้เผลอๆอาจจะเดินไม่ได้ กลัวบางทีกลัวถ้าหมอแบบไม่เชี่ยวชาญพอใช่เปล่า โอ้เผลอๆแบบเผลอเผลอแบบไปลักษณะไปถูกเส้นบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเดินได้อันนี้คือหนักเลยครับผมเนี่ยครับก็ตัดสินใจ เมื่อวันจันทร์เนี่ยมาเลยครับผมเนี่ยนะครับขับรถมาที่โรงบาลเลย ก็คิดว่า ไอ้ที่เนี้ยเป็นโรงบาลที่ว่าเฉพาะด้านเลยในส่วนของลักษณะที่ว่าปวดหลังร้าวลงขาใช่เปล่าครับผมคิดว่าน่าจะเป็นโรคนี้แน่นอนเลยนะ ครับ น่าจะรักษาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มไปหาโรงบาลทั่วไปใช่ไหมครับผมคุณหมอก็แนะนำว่าการผ่าตัดเนี่ยไม่น่ากลัวนะเพราะว่าใช้อุปกรณ์เล็กนิดเดียวเองลักษณะเหมือนเจาะใช้กล้องส่องเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็แผลนิดเดียวไม่ถึงเซนเขาบอกทำให้ผมตัดสินใจว่าน่าจะมาถูกทางแล้วมันต้องรักษาอย่างงี้แหละ จริงๆต้องขอบพระคุณคุณหมอพรมากนะครับ <laughs> ที่แนะนำว่าเจ็บแป๊บเดียวก็พรุ่งนี้สามารถเดินได้แล้ว พูดลักษณะเหมือนหมอเทวดาเลยครับทีแรกก็ยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะ ไปทำยังไงแป๊บเดียว แล้วก็พรุ่งนี้เดินได้ปกติเลยนะพิสูจน์แล้วครับใช่อันนี้เรื่องจริงก็คือรักษาแล้วหายรู้สึกว่าขามันเบาขึ้นเยอะครับผมเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับตอนนี้ครับเหมือนได้โลกใหม่ครับ จริงๆแล้วคำว่าค่าใช้จ่ายน่ะมันจะถูกจะแพงมันอยู่ที่ว่าเราอะมองถึงความสำคัญประมาณไหนประมาณเนี้ยก็พูดถึงว่าอย่างผมอะถ้าเจ็บสุดๆถึงขั้นแบบโอ้ไม่ไหวเนี่ยมีเท่าไรก็จ่ายเนี่ยครับ
S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ